โอ้ดู นี่ โอ้สูงมากเลย โอ้ตัวใหญ่ โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมาหาในตันแล้ว นี่โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้ นี่ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่นี่
สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองนะคะ อยู่ที่บ้านเพจังหวัดระยองนะคะ
ใช่ครับ พาในตัสมาดูสัตว์น้ำเนาะ ใช่ไหม
แดดร้อนมาก
ในตัสมาครั้งแรกปะเนี่ย
มาครั้งแรกไหมลูก
ครั้งแร
ครั้งแรกคร
กัโอ้โหในตัสไม่เคยมานะวันนี้พาน้องไนตรัสมาเนาะ
บ นี่วันนี้คน
ครั้งแรกเลยวันนี้คนเยอะมากวันหยุดยาวด้วย
เยอะมาก
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับไปกันเลย let's go นี่เราเข้ามาแล้วนะครับนี่น้องไนตรัสซื้อตั๋วแล้วด้วยไนตรัสเข้าฟรีนะ
ใช่ผู้ใหญ่30 บาทนะคะ
พ่อกับแม่ 30 บาทคนละ30บาทเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยนี่
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
นี่อันนี้ปลาอะไร
อะไรอะปลาสลิดหินเหลืองมะนาว
โอ้ปลาสลิดหินเหลืองโอ้สวยอ่ะสวย โอ้ นี่ไงน้องไนตรัส นี่โอ้ ปลาวัวลายส้ม เอ้ยมันกัดมือในตัสหรือเปล่า
ฟันหนูเห็นฟันมันไหม
กัดมือเปล่า
ฟันใหญ่ฟันดีมีฟันด้วยฟันต้องสี่
เออ ไหนอันนี้ปลาอะไรอะ
เยอะมาก
โอ้
ไม่รู้อันไหน
โห ปลาอะไรไม่รู้
ปลาหูช้างโป๊ก
โอ้ตัวใหญ่ โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมาหาในตัสแล้ว
ตัวใหญ่ไหมลูกจะจับ
ตัวใหญ่เปล่า ตัวใหญ่ไหม ใหญ่มาก เอออันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาไหลนอเตอร์ไม่นอเลปลาดำ
ปลาไหลนอร์เวย์ปลาดำ มันคือปลาไหลนี่ไง เห็นหัวมันปะเนี่ย
แล้วเข้าไปในรูแล้วเหรอ
เข้าไปในรูเลยอ่ะ นี่โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้ โหตัวใหญ่เปล่าตัวใหญ่กว่าในตัสอีกนะเนี่ย เออตัวใหญ่กว่าน้องไนตรัสอีก โอ้
ตัวใหญ่ไหมกลัวไหม ไม่กลัวหรอ
ไม่กลัวใช่ไหม ไม่กลัวโอ้โหตัวใหญ่ดูดิ โอ้ไหนตาจะลอดอุโมงค์แล้วไปเลยครับไปกัน ไปในตอนนำไปเลย ไหน โอ้นี่ นี่อุโมงค์ปลาใช่ไหม <laughs> ฮะ นี่ไงปลาอยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย โอ้ปลาตัวใหญ่บ๊ายบายปลา ไปแล้วครับบ๊ายบายก่อน เฮ้ยน้องไอ้ทัศดูอะไรอยู่โอ้นี่เหรอ โอ้ โหมันนิ่งเลยอ่ะมันเป็นไรมันหลับปะเนี่ยตา มันหลับเปล่า มันหลับหรือเปล่า โอ้ใช่เหรอ โอ้มันหลับ ตัวนี้อยู่ตัวเดียวเลยเหงา เหงาแน่เลย อยู่ตัวเดียวโอ้ไปอยู่หลังปะการังนะ ไหนอันนี้ปลาการ์ตูนปะเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ปลาผีเสื้อ โอ้โหมันว่ายน้ำแข่งกันปะเนี่ยตา ดู โอ้ดูอะไรปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรครับ baby shark หรอ โอ้ปลาฉลาม baby shark ตกใจเลยเหรอ
กัดมือนะ เต่ากัน
โอ้ดู โอ้น้อยตายขึ้นมาข้างบนเหรอ นี่ เย้น้องไอทันมาดูอะไรเนี่ยแคปซูลเหรอแคปซูลปลา นี่นี่นี่ นี่ โอ้สูงมากเลย ไหนในตาเห็นเป้านี่อะไรเนี่ยโอ้ใกล้ๆเลยตัวเล็กๆเลยเห็นไหมเนี่ย ปลาการ์ตูนตัวนิดเดียว นี่ โอ้ โหเกาะอย่างนี้เลยเหรอ เข้าไปข้างในไหมเข้าไปอยู่กับปลาเปล่า ไม่เอาโอเค โอเคครับผม คลิปนี้เป็นคลิปมาเที่ยว
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองนะคะที่บ้านเพนะอันเนี้ย
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยอง นี่นายตาชอบเปล่านายตาชอบไหม
มือพัดแดด ชอบไหมลูกชอบ
ชอบมาเที่ยวครั้งแรกเนาะ โอ้ชอบใจเลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับน้องไนตรัสขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย